All New Vios Have it all.
สวัสดีครับคุณผู้ชม นี่คือนาทีเผชิญหน้า และนี่คือรายการ Face Time ครับคุณผู้ชมครับ วันนี้วันพระใหญ่วันอาสาฬหบูชา แต่ผมรู้สึกว่าผมปล่อยไม่ได้วางไม่ลงจริงๆนะฮะ วันนี้ขออนุญาตสวนกระแสบุญอีกสักค่ำคืนหนึ่งนะฮะ ไปแตะข่าวบาปข่าวร้อนๆกันสักข่าวหนึ่งก็แล้วกันนะฮะวันที่1 สิงหาคม สภาจะเปิดสมัยประชุมสามัญ มีร่างกฎหมายร้อนๆรอพิจารณาหลายฉบับด้วยกันนะครับ ประเด็นก็คือรัฐบาลต้องบอกว่ารัฐบาลเนี่ยนะฮะแม้ว่าคนของรัฐบาลจะติดชึ่งจะเด้งเชือกจะโยนเป็นเรื่องของสสจะโยนเป็นเรื่องของสภาก็ว่ากันไปวาทกรรมเยอะแยะนะฮะ รัฐบาลพรรคเพื่อไทยจะจัดคิวร่างกฎหมายร้อนๆแต่ละฉบับก่อนหลังอย่างไร มันมีนัยยะทางการเมืองด้านหนึ่งสะท้อนจังหวะก้าวทางการเมืองของรัฐบาลพรรคเพื่อไทยแต่อีกด้านหนึ่งนั้นมันก็อาจจะเป็นอุณหภูมิเป็นดัชนีชี้วัดทิศทางการเมืองจะไปอย่างไรต่อน่าสนใจ ในจังหวะนี้นั่นเองนะฮะ แทนที่คู่ความขัดแย้งจะเป็นรัฐบาลพรรคเพื่อไทยกับฝ่ายค้านประชาธิปัตย์และกลุ่มอำนาจกลุ่มผลประโยชน์นอกสภาไปไปมามานะฮะถ้าพลิกข่าว ในหน้าหนังสือพิมพ์ในแต่ละวันในช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะครับทั้งสัปดาห์ เราพบว่า กลับกลายเป็น ความขัดแย้งทางความคิดในเรื่องของการเรียงคิวจัดคิวร่างกฎหมายร้อนๆเนี่ยระหว่างรัฐบาลพรรคเพื่อไทยกับมวลชนที่เป็นฐานกำลังสำคัญของ ระหว่างรัฐบาลพรรคเพื่อไทยกับมวลชนของพรรคเพื่อไทยเองนะฮะ นี่คือประเด็นที่ทำให้ค่ำคืนนี้ขอบาปขอหนักๆขอปล่อยไม่ไป ขอวางไม่ลงสักคืนหนึ่งนะฮะเราจะนำคุณผู้ชมไปเผชิญหน้ากับ คุณจตุพรพรหมพันธ์ว่าที่ประธานนปช.ในช่วงหน้าครับ แล้วครับคุณผู้ชม 1 สิงหาคมจะเปิดสภากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะพิจารณาร่างกฎหมายฉบับไหนก่อนหลังอย่างไรนั้นนะฮะแทนที่เราจะได้เห็นการปะทะทางความคิดกันระหว่างรัฐบาลพรรคเพื่อไทยกับฝ่ายค้านกับกลุ่มอำนาจกลุ่มพลังนอกสภา เรากลับได้เห็นการปะทะทางความคิดกันระหว่างรัฐบาลพรรคเพื่อไทยกับมวลชนของพรรคเพื่อไทย คนเสื้อแดงดังนั้น นาทีนี้ค่ำคืนนี้ต้องไปเผชิญหน้ากับคุณจตุพรพรหมพันธ์ครับสวัสดีครับคุณจตุพร
ครับ สวัสดีครับ
ขอบพระคุณฮะ
ผมก็มาจากวัดเหมือนกัน
มาจากวัดนะฮะใส่เสื้อขาว
ครับ ครับ
แต่ขาวครึ่งเดียว
ครับ
แสดงว่าอีกครึ่งยังทำใจไม่ได้
ไปถวายเทียนเข้าพรรษา
ขาวครึ่งเดียวแสดงว่ายังล้างใจทั้งหมดไม่ได้
คือผมไม่ควรแต่งชุดขาว
ทีนี้สุขภาพกาย กี่เปอร์เซ็นต์แล้วฮะตอนนี้
ก็ดีขึ้นกว่าเดิมขึ้นมาบ้างแล้ว นะครับจากเดิมก็เดินลำบาก นั่งก็ลำบากยืนก็ลำบาก เวลานี้น้ำหนักลดประมาณ10 กิโลเนี่ย ช่วง 2-3 เดือนแรกเนี่ยต้องกินยาวันละประมาณ40 เม็ด นะครับ
40 เม็ด
ครับ
โรคเดียวนี่แหละฮะ
ครับ
กระดูกทับเส้นประสาทนะฮะ
ครับ
40 เม็ด
ถูกต้องครับ
มีโรคอย่างอื่นประกอบด้วยไหมฮะ ความดันเบาหวานอะไรพวกนี้ไม่มีนะฮะ
ก็ เอาไม่ ครับไม่ครับแล้วก็ใช้วิธีฝังเข็มบ้างนวดบ้างอะไรบ้าง
ครับ
นะครับ
น้ำหนักลดไป20กว่ากิโล
10 กว่ากิโลครับ
10 กว่ากิโล
ครับ
ตอนนี้เหลืออยู่เท่าไหร่เนี่ย
เดิมเนี่ยนะครับน้ำหนักไปที่94 ตอนนี้เหลือ84แล้วว่าจะลดอีกสัก10
ครับ
โล
ครับ
พอน้ำหนักตัวลดก็ทำให้อาการปวดลดน้อยลงไปด้วยเพราะว่าร่างกายผมความจริงน้ำหนักควรอยู่ที่67หรือประมาณสัก70 กิโล
ความสูงขนาดนี้หนัก65กิโลนี่หล่อสู้ณเดชน์เลย <laughs> ทีนี้ทวนอีกครั้งนะฮะสุขภาพกายนี่ตอนนี้ได้สัก 70% ไหมเนี่ย
ไม่ถึงครับ
ไม่ถึงเหรอ
ประมาณสัก 50%
โอ้ครึ่งเดียวเหรอฮะ
เครื่องเดียวครับ
ไม่พร้อมรบ
คือหมายความว่า ผมเองก็ ยังสามารถนั่งสนทนาพูดได้บ้าง
ครับ
นะครับแต่ว่าถึงขนาดกำศึกแบบเต็ม 100% นั้นสุขภาพยังไม่อำนวยถึงขนาดนั้น
อ๋อผมเป็นคุณทักษิณผมเป็นนายกปูผมสบายใจหัวหมูทะลวงฟัน ที่กำลังอาละวาดทางหน้าหนังสือพิมพ์เนี่ยอยู่ในสภาพไม่พร้อมรบ
คือผมเองก็เห็นว่าโดยข้อเท็จจริงนั้นเนี่ย ผมให้สติรัฐบาลและพรรคเพื่อไทย
ครับ
ในฐานะมิตร เพราะนะครับโดยข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยในการต่อสู้ทางการเมือง ที่ไม่ปกติที่มีความตายมีผู้บาดเจ็บและผู้สูญสิ้นอิสรภาพ
ครับ
ถ้าเปรียบเทียบเหมือนสงครามสมัยโบราณเนี่ย
ครับ
เมื่อชนะการเลือกตั้งหรือชนะศึกเนี่ย สิ่งแรกที่ต้องไปปลดปล่อยคือเฉลยศึกของตัวเอง
ครับ
แต่ปรากฏว่า เฉลยศึกเหล่านั้นเนี่ยมาถูกขังต่อในวันที่ตัวเองมีอำนาจถึง2 ปีเต็ม
และน่าสนใจอย่างหนึ่ง ไม่ใช่แค่ปล่อยให้เฉลยศึกฝ่ายของตัวเองยังอยู่ในคุกต้อง2 ปีเต็มยังไม่ปูนบำเหน็จขุนทัพแม่ทัพในกองอีก
ผมเองเนี่ยนะครับ คือเรื่องของผม
ไม่ได้ผมมองภาพรวม
ครับหรือว่าเรื่องของใครก็ตามเนี่ย
ครับ
มันเป็นเรื่องเล็กมากเล็กกว่าความตาย การสูญเสียอวัยวะ และก็สูญสิ้นอิสรภาพ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการไม่ปูนบำเหน็จ พวกผมเป็นเรื่องเล็ก รวมกระทั่งคนอื่นๆแต่ว่าเรื่องที่ใหญ่กว่านั้นก็คือว่า
เพียงแค่ ครับ
ต้องจดจำให้ได้ว่าชัยชนะการเลือกตั้ง3 กรกฎาคมปี 2553 นั้น ถ้าไม่มีความตายของประชาชนการต่อสู้ของประชาชน การสูญเสียของประชาชนก็จะไม่มีทางได้รัฐบาลชุดนี้
เมื่อการเลือกตั้งเมื่อปี 54 ที่รัฐบาลพรรคเพื่อไทยได้มาแล้วก็ชนะนะฮะ
ครับ
มันเป็นผลมาจากความสูญเสียของประชาชนเมื่อปี 53 ถูกไหมฮะ
ครับ ถูกต้องครับ
ทีนี้ดังนั้นก็มาถึงจุดแล้วแหละคงต้องว่ากันด้วยเรื่องการยืนระยะหรือการจัดวางหรือการบริหารความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนก็คือคนเสื้อแดงกับ พรรคเพื่อไทยรัฐบาลพรรคเพื่อไทยและโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณทักษิณถูกไหมฮะเราจะเริ่มจากประเด็นนี้
ครับ
ผมเรียงข่าวกลับไป7 วันย้อนหลัง นะฮะ
ครับ
ผมพบอยู่วันหนึ่งนะฮะคุณจตุพรให้สัมภาษณ์แล้วก็พูดถึงแล้วก็เตือนสติรัฐบาลพรรคเพื่อไทยอาจจะถึงคุณทักษิณด้วยหรือไม่ผมไม่ทราบนะ ไว้น่าสนใจสรุปได้2ประเด็น 1. คนเสื้อแดงไม่พายเรือให้โจรนั่งเด็ดขาด ดังนั้นทบทวนการบริหารจัดการประเทศของตัวเองเสียให้ดี 2. คนเสื้อแดงจะไม่ให้ใครเนี่ยเหยียบบ่าขึ้นไปเสวยสุขกับอำนาจรัฐโดยเด็ดขาด คำเตือนใน2เรื่องนี้นั้นนะฮะมัน ขยายความสักนิดสิครับ เอาเรื่องแรกก่อนไม่พายเรือให้โจรนั่ง
ผมใช้ถ้อยคำนะครับอาจจะไม่ได้ใช้ถ้อยคำแบบนี้แต่ว่า
ผมใช้ศัพท์ชัยไทยโบราณ
คือผมว่า คนเสื้อแดงเนี่ย
ครับ
กับพรรคเพื่อไทย
ครับ
ผมพูดในพรรคเสมอ
ครับ
ตั้งแต่ในวันเป็นฝ่ายค้านหรือเป็นรัฐบาล
ครับ
ว่าคนเสื้อแดงไม่ใช่ของตายของพรรคเพื่อไทย
ประเด็นก็คือ
เขา เป็นมิตร
ไม่ใช่ของตาย
เขาเป็นเพื่อน
ครับ
นะครับและเขาร่วมเป็นร่วมตายเขาเป็นหุ้นส่วนชีวิตและอิสรภาพ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะคิดกับเขาแบบนักเลือกตั้งไปคิดกับผู้เลือกตั้งไม่ได้
เป็นเพื่อนตายแต่ไม่ใช่ของตาย
ถูกต้อง
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็บอกว่าการที่รัฐบาลจะอยู่ยืนยาวนั้นเนี่ย มันไม่ใช่ว่ามีเสื้อแดง ที่พร้อมจะปกป้องรัฐบาลได้ทุกเรื่อง
ครับ
เสื้อแดงพร้อมจะไปตายกับรัฐบาลได้ทุกเรื่อง
ครับ
ยกเว้นไปปกป้องรัฐบาลเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันการลุกแก่อำนาจและการทรยศต่อประชาชน
ครับ
ซึ่งเสื้อแดงจะไปกระทำการอย่างนั้นไม่ได้
ครับ ที่เตือนสติเรื่องคอร์รัปชัน นะฮะ แสดงว่านั่นหมายความว่าได้เห็นอะไรบางประการที่รัฐบาลพรรคเพื่อไทยจะต้องทบทวนประมาณนั้นเหรอฮะ
คือผมเป็นการส่งสัญญาณเตือน ผมเองทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านและฝ่ายในการตรวจสอบ อดีตรัฐบาลมาก่อน
ครับ ครับ
ผมเองก็ย่อมรู้ดีว่าสถานการณ์ทางการเมืองนั้น มันเป็นอย่างไรข้อเท็จจริงบางเรื่องนั้นเป็นอย่างไร
ครับ
เพราะฉะนั้นการส่งสัญญาณไปบอกว่า อย่าได้คิดว่าคนเสื้อแดงเนี่ย ที่เขาเป็นมิตรและเป็นเพื่อนตายว่าคุณจะทำอะไรก็ได้
ครับ
นะครับคนเสื้อแดงพร้อมจะไปตายให้แต่จะไม่มีวันยินยอม ให้รัฐบาลชุดนี้ไปกระทำการทุจริตประเทศไทยโดยเด็ดขาด
ไม่ได้เด็ดขาด
ไม่ได้
เห็นร่องรอยบ้างแล้วหรือยัง
คือผมเองก็นะครับไม่ต้องการที่จะ พูดและก็ไปกล่าวหาใดๆแต่เป็นการส่งสัญญาณว่า
ครับ
อย่าได้เกิดสิ่งเหล่านี้
ครับ
เพราะนะครับ
เสื้อแดงจะไม่ปกป้อง
การต่อสู้ของคนเสื้อแดงเขาต่อสู้เพื่อสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่ดีงาม นะครับนำพาสู่ความตายบาดเจ็บสูญสิ้นอิสรภาพ ข้อเรียกร้องที่เป็นจิตวิญญาณเนี่ยการแก้ไขรัฐธรรมนูญ การยอมรับเขตอำนาจศาลอาญาระหว่างประเทศรวมกระทั่งการนิรโทษกรรมไม่ได้รับความสำเร็จในช่วงตลอด2
ครับ
ปีที่ผ่านมา
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการจะอยู่หรือไปของรัฐบาลเนี่ย ในสถานการณ์ทางการเมืองรัฐบาลต้องเข้าใจก่อนว่า คนเสื้อแดงเนี่ยนะครับเขาอยู่ในฉันมิตรแต่ว่าเขาไม่ได้เป็นในฐานะว่า จะคิดอย่างไรก็ได้ คือหมายความว่า ความ เป้าหมายสูงสุดของคนเสื้อแดง เขาต้องการเพียงแค่ความสุขความสุขกับการที่ได้รัฐบาล ไปสานต่อเจตนารมณ์ของวีรชน แล้วขณะเดียวกันก็บริหารประเทศ ให้บริสุทธิ์ยุติธรรม ซื่อสัตย์สุจริต
ครับ
นะครับถ้าเดินไปอย่างนี้นั้นกระบวนการประชาธิปไตยก็จะเดินได้
ครับ
แต่ไม่ได้เป็นอย่างนั้น
ครับ
นะครับมันก็เท่ากับว่า ความตายการสูญสิ้นอิสรภาพการบาดเจ็บนั้น
ครับ ครับ
ไม่ได้มีคุณค่าใดๆ
ครับ จากข้อแรกปัจจัยแรกนะฮะ เราเป็นเพื่อนตายแต่เราไม่ใช่ของตายก็เชื่อมโยงสู่ประเด็นที่สองเราไม่ประสงค์ที่จะให้ใครเหยียบบาทขึ้นไปเสวยสุขนะฮะไอ้คำนี้ก็มีความหมายนะ เป็นภาคขยายของข้อแรกเลยนะฮะ
คือผมเองไม่ได้ใช้ถึงขนาดถ้อยคำ ในลักษณะอย่างนั้น
ผมชอบจับประเด็น
เพียงแต่ว่าผมต้องการจะอธิบายว่า กับผม นะครับ ผมบอกว่า ตลอดเส้นทางการต่อสู้ถ้าพอมีความดีอยู่บ้าง
ครับ
ผมอาจจะขอทุกข้อไม่ได้ละ
ครับ
ข้อที่หนึ่งให้ปล่อยเพื่อนผมออกมา
ครับ
สองก็คือนะครับเยียวยาพี่น้องที่บาดเจ็บล้มตาย
ครับ
ให้ครบ
ครับ
ก็ถือว่าไม่มีอะไรที่ติดค้างคากัน แต่ว่าเราเป็นมิตรที่ดี
ครับ
คือผมไม่ได้ต่อสู้เพื่อตัวผมเอง
ครับ
การนิรโทษกรรมไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับผมแม้กระทั่งผลประโยชน์เกี่ยวข้อง
ครับ
แต่เป็นการปลดปล่อยประชาชนให้กับทุกฝ่าย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ไม่มีใครเขาอดทนนะครับเท่ากับคนเสื้อแดงอีกแล้ว รัฐบาลอภิสิทธิ์เนี่ยจำคุกคนเสื้อแดง1 ปีแต่รัฐบาลนี้จำคุกคนเสื้อแดงอยู่เนี่ย2
ครับ
ปี เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่พูดกันวันนี้เนี่ย
ก็ต้อง3 ปีและเผลอๆ4 ปีเผลอๆ4
ก็ต้อง3 ปีและก็ 4 ปี
ปี
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก่อนปิดสมัยประชุม ผมเองได้พูดกับ นะครับทั้งวงยุทธศาสตร์วงประสานภารกิจและที่ประชุมใหญ่ของพรรค ว่าขอความสุข ขอเศษเสี้ยวความสุขเล็กๆก่อนปิดสมัยประชุม
ครับ
เลื่อนระเบียบวาระนิรโทษกรรมฉบับคุณวรชัยเหมะเนี่ย มาเป็นวาระที่1 เพราะว่า
ซึ่งก็ เลื่อนขึ้นมาแล้ว
ครับเพราะว่าพรกรัฐบาลก็ไม่มีคำตอบ
ครับ
ท้ายที่สุดเนี่ยพรรคก็ยอมเลื่อนมาเป็นลำดับที่1 เพราะฉะนั้นเปิดสภาเนี่ยนะครับในวันพุธคือหมายความว่าเนื่องจากวันที่1เป็นวันพฤหัส
ครับ
แต่ว่าวันพุธถัดไปนั้น
ก็คือวันที่ 7วันพุธที่7
วันที่ 7นะครับวันระพีก็ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีด้วย
เป็นวันละพีด้วยนะฮะ
ครับ
เป็นวันของนักกฎหมายไทย
ครับ
ก็เดินไปตามวาระที่เรียงไว้แล้ว
ครับและขณะเดียวกันเนี่ย
มันก็จบ
พระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2557 นั้นเนี่ย ก็ไม่ได้แล้วเสร็จ สามารถนำเสนอสู่การประชุมได้ในวันที่ 14 หรือ 15 สิงหาคม
ร่างงบประมาณ บังเอิญเนี่ยมันพร้อมที่จะเข้าสภาวันที่
ครับ
14วันที่7นี่เห็นจะไม่ทัน
ถูกต้อง
ดังนั้นคำถามก็คือมีเหตุผลอะไรที่จะต้องเตะร่างกฎหมายนิรโทษออกจากวันที่7ประมาณนั้นนะฮะ
ผมก็ยังคิดว่าพรรคก็จะได้ทบทวนกัน
โอเค
เรามีข้อตกลงกัน นะครับทั้ง3วงที่ผมบอกว่า ก่อนเปิดสมัยประชุม จะต้องมาประชุมตกลงกันว่าเราจะเอากันอย่างไร
ครับ
นะครับซึ่งในวันพรุ่งนี้ก็จะมีการนัดหมายกันในช่วงเย็น
ช่วงเย็น
เราก็จะได้อธิบายความ ในวงยุทธศาสตร์กัน
พรุ่งนี้จะมีการประชุมหลายวงใช่ไหมครับของพรรคเพื่อไทยจะมีการประชุมคณะกรรมการยุทธศาสตร์พรรค
เฉพาะพรุ่งนี้เฉพาะวงเดียวครับ
วงเดียว
วงยุทธศาสตร์พรรค
วงยุทธศาสตร์
ครับ
และไอ้ที่ประชุมสสนั่นไม่ใช่นะฮะ
วันที่ 30 และก็
วันที่30 โยนไปที่วันที่30
วันถัดมาวันที่ 24เนี่ย จะมีการประชุมวิป
พรุ่งนี้กรรมการยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทยประชุมมะรืนนี้วิปรัฐบาลประชุม
ถูกต้องครับ
มันจะเชื่อมโยงและสอดคล้องกันนะฮะ ดังนั้นพรุ่งนี้จะมีคำตอบหรือยังไม่มีคำตอบก็ไม่ทราบ
ผมก็เชื่อว่านะครับก็คงจะได้เห็นสัญญาณ
ได้เห็นสัญญาณ
เพราะว่าการสื่อความหมายนั้นเนี่ย ผมไม่ได้สื่อความหมายเพื่อตัวผมเอง แต่เป็นการส่งสัญญาณเตือนให้คิดว่า สถานการณ์ทางการเมืองที่ผมวิเคราะห์ไปแล้วว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรเนี่ย ถ้านะครับถ้าไม่ได้หัวใจคนเสื้อแดง
คุณไม่มีกำแพงนะ
นะครับก็คือก็